بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى لعلكم تفلحون. فيا عباد الله لقد قال تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال تعالى فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشرهم يوم القيامة أعمى. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องที่รักยิ่งในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอเตือนผมเอง และท่านทั้งหลาย ต่อการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ ให้มากๆท่านพี่น้องครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นกับ มวลมนุษยชาติ ในทุกวันนี้ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริง ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่นั้นได้ละเลย ขาดความเข้าใจ ขาดการตระหนัก ถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวเรา สิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง ที่เป็นองค์ประกอบ ของชีวิตมนุษย์นั้น เราจะเห็นว่ามนุษย์นั้น ประกอบไปด้วย ร่างกายและวิญญาณ ร่างกายนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง มนุษย์มาจากดิน แล้วก็ปัจจัยยังชีพ อาหารการกิน ของมนุษย์นั้น ก็มาจากดินเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น พืชพันธุ์ต่างๆหรือสัตว์ทั้งหลาย ซึ่ง สัตว์เหล่านั้น ก็ ต้อง บริโภค ในสิ่งที่เป็นพืชพันธุ์ ธัญญาหารที่ งอกเงยมาจากดินเช่นกัน ส่วนวิญญาณของมนุษย์นั้น คือสิ่งที่ ถูกเป่า มาสู่ร่างกายของมนุษย์ โดยพระผู้เป็นเจ้าหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น สิ่งที่จะมาหล่อเลี้ยง เป็นอาหาร ให้กับวิญญาณของมนุษย์นั้น ก็คือความสัมพันธ์ ที่มนุษย์นั้น มีต่ออัลลอฮ์ แต่ปัญหาของ มนุษย์ ที่เกิดขึ้นกับตัวมนุษย์เองนั้น มนุษย์แสวงหาความอิ่มเอิบ ที่เป็นไปเป็นความตั้งการของร่างกาย เช่นอาหาร ตัณหาความต้องการ สิ่งที่ ไร้สาระต่างๆ แต่มนุษย์นั้นลืม ลืมความต้องการของ วิญญาณ ที่ ผู้เป็นเจ้านั้น ได้สร้างได้ประทานให้ ฉะนั้นเราถึง จะเห็นว่า เราจะพบความไม่สมดุล ของร่างกายและวิญญาณ ซึ่งสุดท้ายแล้ว ก็ทำให้มนุษย์นั้น มีความกังวล มีความคับแคบ มีความเดือดร้อน ในการใช้ชีวิต ท่านพี่น้องครับ การที่เราจะรักษา สิ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับมนุษย์นั้น เราจะต้องให้น้ำหนัก ระหว่างร่างกายกับ วิญญาณนั้น เท่าๆกัน และวิญญาณของ อาหารของวิญญาณนั้น ก็คือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ถ้าเราขาดอาหาร ให้แก่วิญญาณ เราก็จะพบว่ามนุษย์นั้น พบกับความมืดมน ขาดทางออก มนุษย์จะเกิดความสับสน มนุษย์จะพบกับ ปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่เป็นความสุขความปรารถนาที่แท้จริง และชีวิตที่ดีงามมันจะเกิดขึ้นได้ หากเรานั้น เป็นผู้ที่ใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ ใกล้ชิด ต่อผู้เป็น เจ้าของที่แท้จริง ของสรรพสิ่งทั้งมวล ผู้ที่ช่างสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน ผู้ที่บริหารจัดการ เรายังจะพบว่ามนุษย์นั้น จะพบกับความเหนื่อยยาก พบกับความกังวลตลอดเวลา ทั้งที่บางครั้งเราจะเห็นว่า มนุษย์นั้น ได้เสพได้บริโภค ทุกอย่าง เป็นไปความต้องการของตนเองแล้ว เราจะเห็นว่ามนุษย์ส่วนใหญ่นั้น ยังได้รับความเจ็บปวด มนุษย์ส่วนใหญ่นั้น จะได้รับความเหนื่อยยากลำบาก โดยเฉพาะมนุษย์จะเจ็บป่วยในเรื่องของวิญญาณ โดยเฉพาะในปัจจุบันเราจะพบมนุษย์ว่า เป็นโรคซึมเศร้า หรือเป็นโรคต่างๆที่เกี่ยวกับ สติปัญญา หรือในเรื่องของจิตใจ จะพบกับ ปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งนี้ การที่เราไม่ได้ใส่ใจ ในเรื่องของ วิญญาณ ที่เราจะ ต้องใกล้ชิดกับ ผู้ที่สร้างเรามา ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ต้องการที่จะให้มนุษย์นั้น พบกับสิ่งที่ดี พบกับความสุข ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เราจะเห็นว่า คนคนหนึ่ง เข้าไปที่มัสยิด เขาละหมาดเวลาหนึ่ง ที่เป็นละหมาดฟัรดู หลังจากที่ เขา สิ้นสุดจากการรุกูสุญูด และการ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้ว เมื่อเขาออกจากมัสยิด เขาจะพบ เขาจะสัมผัสได้ ถึงว่าวิญญาณของเขาหัวใจของเรานั้น ได้ผ่อนคลาย อันเนื่องมาจาก เขาได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เขาได้มอบหมายตนเองต่ออัลลอฮ์ ท่านพี่น้องครับ ถึงแม้ว่ามนุษย์นั้น จะใช้จ่ายทรัพย์สิน ทั้งหมด ที่มีอยู่ หรือทรัพย์สิน บนโลกดุนยานี้ทั้งหมด มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ จิตใจหรือวิญญาณของตนเองนั้นเกิดความสงบสุขได้ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ชี้แจงกับพวกเราไว้ ว่าการที่เราจะพบความสุข ในชีวิตได้นั้น จะต้องอยู่บนเงื่อนไขสองประการด้วยกัน ถ้าใครก็ตาม ไม่พบเงื่อนไขสองประการนี้ ที่อยู่กับตนเอง เขาก็ จะพบกับความคับแคบความยุ่งยากในชีวิต อัลลอฮฺได้ตรัสไว้ว่า มันอามิลาซอลิฮัน มินซักรินเอาอุนซา วะฮุวะมุมินุน ใครก็ตาม ที่ปฏิบัติการงานที่ดี จากเพศชายหรือเพศหญิง และเขาก็เป็นผู้ศรัทธา ฟะลานะ ยียันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะตัน แน่นอน เราจะให้เขา มีชีวิตที่ดีงาม วะลินัซซิยันนะฮุม อัจรฮุมบิอาซา บิอาซานีมากานูยะมะลูน แล้วก็เราจะตอบแทนให้กับเขา ซึ่งรางวัลของพวกเขาดียิ่งกว่า สิ่งที่พวกเขานั้นได้กระทำไว้ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย สองประการที่มีความสำคัญยิ่ง ด้วยกับ ตัวบทหลักฐาน จากพระมหาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะตุน อันนะฮลุ อายะที่เก้าสิบเจ็ด ดังที่กล่าวมานั้น ประการแรก อามัลุศอลิฮ์ คือการงานที่ดี อันที่สอง อัลอีมาน ก็คือการศรัทธา ท่านพี่น้องครับ การงานที่ดีนั้น ไม่ อาจจะยังประโยชน์อันใดได้ ถ้าบุคคลคนนั้น ไม่มีอีมาน ที่แน่วแน่ สองประการนี้ จะทำให้เรามี ชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่มีความสุข คนที่มีชีวิต ตามเงื่อนไขดังกล่าวสองประการนั้น ก็คือคนที่ พอใจ ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้กับตัวเขา เขาก็ตออัต เชื่อฟัง ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ และเขาก็กระทำสิ่งต่างๆที่ เป็นการงานที่ ยึดเอารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นต้นแบบ คนคนนั้น มีหัวใจที่พอเพียง กับสิ่งที่เขาได้รับ เขาพอใจ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้กับตัวเขา เขายอมจำนน ต่อข้อกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเขาได้รับ สิ่งใดก็ตาม เขาก็ชุกรต่ออัลลอฮ์ เมื่อเขา ถูกทดสอบ ด้วยกับปัญหาใดก็ตาม เขาก็อดทน เขาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ต่อบาปความผิดต่างๆของเขาอยู่เสมอ เมื่อเขาก็ทำความผิด ท่านพี่น้องที่รักยิ่งครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ให้คุณลักษณะ ของบุคคลดังกล่าวนั้น ไว้ด้วยถ้อยคำที่สละสลวย เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะญะบันลิอัมรินมุมิน บอกว่าการงานของผู้ศรัทธานั้น เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง อินนะอัมรอฮู กุลลุฮูคอยรุน การงานในชีวิตของเขานั้น เป็นเรื่องที่ดีทั้งหมด อินอัศอบะตุซะรอ ชะกรอ ถ้าเขาได้รับสิ่งที่ดีมีความสุข เขาก็จะชุกรต่ออัลลอฮ์ ฟะกานะคอยรัลลอฮู นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขา วะอินอัศอบะฮุดดะรอ ฟะซะบะร กานะคอยรัลลอฮู ถ้าเขา ประสบกับความ ทุกข์ลำเค็ญ เขาก็มีความอดทน นั่นก็เป็นการงานที่ดีสำหรับเขา วะไลซะซาลิกอิลลามุมิน สิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้น เว้นแต่คนที่เป็นมุมินเท่านั้น ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ตรัสไว้กับพวกเรา ในซูเราะตุตตอฮา อายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามและหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ว่า ฟะอิมมายะติยันนะกุมมินนีฮุดัม ฟะมันิตตะบะฮุดายะฟะลายะดิลลุ วะลายัชกอ เมื่อ ข้อแนะนำ จากข้าได้มาถึงพวกเจ้า ฟะมันิตตะบะฮุดายะฟะลายะดิลลุวะลายัชกอ ใครก็ตาม ปฏิบัติตาม ข้อแนะนำนั้น เขาก็จะไม่หลงผิด และจะไม่ได้รับความยากลำบาก ว่ามันอารดออันซิกรี ฟะอินนะฮู ละฮูมะอีชะตันดอนกะ ใครที่หันหลังให้กับการรำลึกถึงข้า แน่นอน เขาจะมีชีวิตที่คับแค้น วะนะชุรุฮุมเยามัลกิยามะติอามา และก็ข้าจะให้เขาฟื้นคืนชีพมาในวันกิยามะห์ อย่างคนที่ตาบอด ท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่าการที่เรานั้น ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูล เราไม่ได้ละเลย ผินหลังให้ เราตระหนักอยู่เสมอว่าการใช้ชีวิตของเรา การกระทำ ของเรา ไม่ว่า ชีวิต ที่ เกี่ยวกับอะกีดะห์ เกี่ยวกับความเชื่อ เกี่ยวกับการยึดมั่น หรือไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์ การเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ หรือไม่ว่ามุอามาลาต ในสิ่งที่ เรามีปฏิสัมพันธ์ กับผู้คนในสังคมก็ตาม ถ้าเราตระหนักอยู่เสมอ ว่าอัลลอฮ์นั้น ได้สั่งอะไรกับเราไว้บ้าง ได้ชี้นำอะไรไว้กับเราบ้าง เราระลึกถึง สิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูล อยู่เสมอ ชีวิตของเราถึงจะเผชิญด้านใดก็ตามเราก็จะมีทางออก เราก็จะพบสิ่งที่ดีงามติดตามมา การ ที่อัลลอฮ์บอกว่า เราจะให้เขาเกิดมาในวันกิยามะห์อย่างคนตาบอดนั้น ท่านพี่น้องครับ เขาจะไม่ได้พบกับความดีใดๆที่เขาจะได้รับการตอบแทน ด้วยกับญันนะห์ ซึ่ง เป็นความสุข ที่จะได้รับอย่างถาวรและตลอดกาล ถ้าเขา ไม่ดำเนินชีวิต ด้วยกับสองเงื่อนไขที่หลักๆก็คือการอีหม่าน และการกระทำที่ดี ท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า ฮายาตุตฏอยยิบะห์ นั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้รับบนโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์บอกว่าอัจรุฮุมบิอาซานีมากานุยะมะลูน นั่นคือ ผลตอบแทนที่เราจะได้รับ ในวันกิยามะห์ ซึ่ง มุฟัสซิรีน ผู้ผู้ที่เป็นอุลามะ ที่เขาได้อธิบาย คำว่า อายะฮายาตุตฏอยยิบะห์ เขาบอกว่านั่นคือสะอาดะห์ ความสุขที่จะได้รับ วะกีละ เตาฟีกิลลาฮิลอับอิลาตออาต ก็จะมีบางท่านก็บอกว่า บ่าวของอัลลอฮ์นั้น ได้รับความสำเร็จ ในการที่ ตออัตต่ออัลลอฮ์ วะกีละอัรริซกุลฮาลาล ก็มีมุฟัสซิรินบางท่านก็บอกว่า นั่นหมายถึง ริสกีที่เราจะได้รับเป็นริสกีฮาลาล วะกีลัลกอนาอะห์ บางท่านก็บอกว่าเรานั้นพอเพียงจากสิ่งที่เราได้รับ วะกีละฮิยาอินชิรอซดร วะตะมานียะกอล บางท่านก็กล่าวว่า นั่นคือความสบายใจ หัวใจที่เบิกบานที่จะได้รับ ถึงแม้ว่า คนคนนั้นจะเผชิญ กับอะไรมาก็ตาม จะมีความ รุนแรง ร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม แต่หัวใจเขานั้น จะเบิกบาน และก็น้อมรับ ด้วยความสงบ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ปัญหามันมีอยู่ว่าอุปสรรค ที่ขวางกั้น ที่เราไม่ได้ปฏิบัติตาม ทำให้ตนเองใกล้ชิดจากอัลลอฮ์นั้น บรรดาอุลามะบอกว่ามันมีสามอย่างด้วยกัน อาวลฮะ อัชชะฮวะตุลลตีตะฮูลุบัยนะกะวะบัยนัล กุรบิมินัลลอฮ์ ประการแรก ตัณหาความต้องการ ของตนเอง ซึ่งมันจะเป็นประการที่ ขวางกั้น ระหว่างคนคนนั้น ในการที่จะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ประการที่สอง ซุอุซซันนิบิลลาห์ คนคนนั้น คิดไม่ดีต่ออัลลอฮ์ เพราะคนเราเนี่ยเมื่อประสบความทุกข์ยากเจ็บป่วย หรือการสูญเสียเนี่ย ก็มักจะโทษ เอ๊ะฉันก็ทำดีแล้วนมาซฉันก็จ่ายซะกาตฉันถือศีลอดแล้วทำไมฉันจะต้องมาเผชิญสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ก็แสดงว่าคนคนนั้น ไม่ได้อีมานต่อ สิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด ที่มันเป็นกอฎอกอดัร ซึ่งอัลลอฮ์จะตอบแทนรางวัลอันยิ่งใหญ่ให้ ไม่ได้ตระหนักถึงตรงนี้ ประการที่สาม อัชชัยฏอนุลลซีอัคซานัฟซิฮิ อัลอาดู อันยับอาดูกามินัลลอฮิอัซซะวะญัลลา ประการที่สาม ชัยฏอนนั้นเนี่ย มันสัญญาไว้แล้ว ตั้งแต่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์คนแรก ว่ามันนั้น จะทำหน้าที่ของมัน ให้ มนุษย์นั้นห่างไกลจาก การใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เว้นแต่ คนที่มีอีหม่านและประกอบความดีเท่านั้น อันนี้สามประการนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวัง โดยเฉพาะเราประการแรกนั้นเนี่ย มนุษย์เรานั้น มักจะทำอะไรตามอำเภอใจ ไม่ได้ทบทวนว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เป็นไปตามที่อัลลอฮ์นั้นได้บัญญัติไหม เป็นไปตามที่รอซูลนั้นได้มา ตักเตือน มาเป็นตัวอย่างให้ไหมสองประการนี้มักจะเกิดขึ้น จากมนุษย์เป็นประการแรก ซึ่งก็เป็นเส้นทางของชัยฏอน ที่จะผลักไสให้เราห่างไกลออกไปได้ ฉะนั้นสุดท้ายนี้ท่านพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮ์ได้ตรัสให้กับเราว่าอาลาบีซิกริลลาฮิตัตมะอินนัลกุลูบ ไม่ใช่การรำลึกถึงอัลลอฮ์กันนั้นหรือ ที่ทำให้ หัวใจของเรานั้น มีความสงบ มีความหนักแน่น ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ด้วยเวลาอันจำกัดนี้ สิ่งที่ จะเรียนฝากไว้กับท่าน ว่ามีสามประการ ที่ ถ้าบุคคลคนหนึ่งไม่มี มันไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการตออัตต่ออัลลอฮ์ได้อย่างแท้จริง หรือกับพบสิ่งที่ดีในชีวิต ประการแรก ศอลาฮุลอะกีดะห์ การยึดมั่นหรืออีหม่านนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง วะศอลาตุลกอล คำพูด นั้น วาจานั้นก็จะต้องเป็นสิ่งที่สัจจริง วะศอลาตุลอามัน การงาน ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นไปที่อัลลอฮ์นั้นกำหนด สามประการนี้ ท่านพี่น้อง เราจะไปพบกับอัลลอฮ์ เพื่อรับรางวัลจากพระองค์นั้น ได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย และอัลลอฮ์ก็จะรักเราและพอใจเรา ฉะนั้นอัลกุรอานที่อัญเชิญไปนั้น มันอามิลาซอลิฮันมินซักรินเอาอุนซะวะฮุวะมุมินุน ฟาลูนะฮญิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ ใครก็ตามที่ประกอบคุณความดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม และเขาก็เป็นผู้ศรัทธา เราจะให้ ชีวิตที่ดีงามกับเขา อะกูลูกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลีวะละกุมวะซาอิรุลมุสลิมีนมินกุลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรเราะฮีม